อ่ะเอาอีกเอาอีกว่าท่านให้เวลาเท่าไหร่พี่ปอเนี่ย
ว่าไปรถ
ว่าไปรถบอก
คอยคุ้มเองเวลา
พี่น้องเอ๋ยขอขอบคุณเด้อท่านที่สงสารลูกตนสาดเงินทุกบาทที่พี่น้องเอามาให้ใส่มือ แล้วพ่อไหมนี่ได้ซื้อยามารักษาตัวพ่อได้มีชีวิตต่อไปอยู่น้ำบ้าน
ซื้อ ซื้อยากินได้นั่งเด้อ
ความสงสารของท่านเป็นบุญคุณอันยิ่ง
โอ้ย
ใหญ่
พ่อก็สิน้ำตาออกน้ำเอาละ
โอ้ยอย่าแม่สิ่งตอบแทนหาบ่ได้ไหมขอเอื้อนนั่นตรงพร
จับได้เจ้าเป็นผู้จับ ไข้ตัวใดยางใดแน่ สองสามปีขึ้นหลังนั่นยางบ่ได้ เออขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆ
สาธุเด้อ
พอได้ซื้อยากิน
พ่อแม่เอ๋ยขันแม่เจ้าเก็บเคียงไก่เจ้าหายสา ขันแม่เจ้าเก็บขาคอยเจ้าหายทอน ไม่สิขอพรคำนี้ละเสริมส่ง ย่าแม่เอ๋ยขอให้สุขเสถียรคง อายุยืนนอดลอยอย่ามีใครป่วยเป็นเด้อแม่เด้อ
จะเป็นคือนางเด้อ
ขันแก้หัวปวดท้องเห็นทองเอ็ดอลัง มันน้ำตา สาน้ำแขนเล่นไปหัวมือยัง
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เด้ อสงสารลูกสงสารหลาน
กายหายวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มเลียไม่เจริญทุกทุกท่านคือพรข้าได้ส่งมา
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่มีความเมตตาลูกตาหลาน อนุรักษ์ไว้เสียงลำเสียงแคน ยังท่านพระเดชพระครูพระจักเข้า ท่านเลขาพระครูเข้าเพิ่น เห็นว่าไปล่ำร้องไปล่ำก็ได้ ก็เชิญมาอยู่สิล่ะพี่น้องให้ค่ายุบค่ายากสิปัวเจ้าของ พอให้ชีวิตรอดไปวันวันไป เออหมอลำก็ซอยกันไป หักกันแพ้กันสงสาร สาดเพิ่นสาดโตสาดโทสาดเผา โอ้ ขอบขอบ ครับครับ เอ อ นี่คือ ท่านพระครูประจักษ์ ที่มีความเมตตา คนที่ สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงและก็เป็นผู้ที่สืบสานอนุรักษ์ทำนองกาฬสินธุ์ไป ตบมือเลยครับ ห้าพันบาทครับ ของพออีกพันหนึ่งเป็นหกพันน่าได้แล้วนั่งค่าน้ำมันรถเฮา
พี่น้องเอ้ยเป็นว่าก็มาบุญบุญนี่เป็นของดีมีค่าแล้วก็มันก็พอหน่อยมีหลายร้อยหมื่นแสน บ่ลำบากยากแค้นอยู่คงเขตจักรวาลบนสวรรค์เมืองพรหมบ่อนเพิ่นห่วมนอบุญ ไว้ แล้วก่อนเพิ่นไปถึงกันนี้ละพันบอนสุดยอดขอขอบคุณเพิ่นแองไว้คือองค์เงานอพุทโธ
คำนำสู้เด
เพิ่นยัง้ว่าคำว่าบุญบุญนี้บ่ได้กอดโอโยคือดังเงินทองมันเป็นของภายในสองไปบ่เห็นหู
อพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยก่อนทอผู้เขา มองด้วยตาบ่เห็นหงต่ำหรือสูงมันหักปัดบ่ได้คือของใส่ ผู้สุดเอว พี่น้องเอ๋ยท่านไปมีบุญแล้วบ่มีแนวสิปุ่นเทียมบ่มีแนวสิเทียบเท่า ศรัทธา เจ้า จัง เอบุญศรัทธา เจ้า จังแต่งบุญ มาดวนดวน เดิม อยู่ดี มีแห่งสู่คน เดิม
อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณพ่อคุณแม่ ความเมตตาความสงสารนี่ มันเป็นบุญเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ท่านพระครูประจักษ์ของเฮาเนี่ยเพิ่นมีความเมตตา ให้ศิลปะศิลปินทั้งหลายทั้งปวงในมื้อนี้หมอลำมาตัวใดท่านพระครูเพิ่นก็บ่ได้ว่านะครับท่านพระครูมีเมตความเมตตานี่คือการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำพื้นบ้าน แม่นสิเจ็บสิเป็นสิป่วยก็ หอบสังขารมาอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้ฟังเสียงลำนะครับขอขอบคุณ น้ำใจจากพี่จากน้อง เมตตาสงสารคุณพิศมัยลมโชย นะครับผมคบกันมานี่กับดนละกับลูกนี่เห็นยามใดกันลำบากสิละครับ เห็นยามใดก็ลำบากเนาะขอขอบคุณขอบคุณ
อีแม่เราว่าได้ยินแต่เสียงล่ำประสันบ่เห็นดอกพนะเราว่าเออ
<laughs> นี่แหละพิศมัยลมโชยเนาะ
เอา ไอ้จังเลยละสังขาร
เอ่อ
ต้องไปตามกาลเวลา
ยังหมอนี่อีกก่อนหนึ่ง